วัสดีครับผมนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดเรื่อง อาการฝึกขับรถนะครับ ห้าสิ่งนะครับ ห้าสิ่งบั่นทอนมือใหม่นะครับ ให้ท้อไม่อยากไปต่อละ มีอะไรบ้างนะครับ มีนักเรียนหลายคนถามเข้ามาพี่ตั้มท้อเหลือเกิน พี่ตั้มขาหนูท้อเหลือเกิน มันไม่อยากขับรถแล้ว ตอนแรกก็มีความฮึกเหิมอยากจะขับรถ อยากจะเป็นพอเริ่มฝึกมันก็เริ่มท้อนะครับ ผมก็เลยลองอธิบายให้เขาเข้าใจแล้วให้เขามีกำลังใจกลับมา มันเลยทำให้ผมรู้ว่า อ๋อ ห้าสิ่งเนี้ยที่จะทำให้มือใหม่ท้อนะครับ ดังนั้นถ้าเรารู้ว่า ห้าสิ่งนี้คืออะไร แล้วพยายามปรับปรุงปรับเปลี่ยน แล้วเราจะมีกำลังใจขึ้นมา เพื่อที่จะฝึกขับรถใหม่ครับ มีอะไรบ้างไปดูกันครับ ข้อแรกเลยครับผม ข้อนี้สำคัญมากๆครับ นั่นก็คือ ผู้ฝึกสอน มีอาการที่ เขาเรียกอะไร ดุเสียงดังตะคอกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น คุณแฟน คุณครูที่สอนขับรถนะครับ ที่เราไปเสียตังค์มาแล้วต้องมาโดนด่าโดนดุนะครับ ซึ่งนักเรียนหลายคนมาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ ที่ผมสอนแล้วก็เขาก็จะมาเล่าให้ฟังเนี่ย เจอเคสนี้ตลอดนะครับ ก็คือว่าก็จะเจอแบบว่า ครูเสียงดุอ่าครูเป็นคนใต้หน่อย ตะคอกหน่อยพูดปุ๊บ ตกใจนะครับ ไปต่อไม่เป็นละนะครับ ตกใจเลยไปต่อไม่เป็นเลยทำยังไงเนี่ยครูก็ตะคอกก็ยิ่งตกใจนะครับ บางทีเผลอเหยียบผิดเหยียบถูกเหยียบจากเบรกเป็นคันเร่งนะครับจากคันเร่งเป็นเบรกทำให้นักเรียนแบบไม่มั่นใจในตัวเอง เจอคุณครูดุๆเข้าไปเนี่ย แตกกระเจิงเลยครับ สมาธิฟุ้งซ่านแตกไปไม่เป็นแล้ว คือณตอนนั้นน่ะนะครับเท่าเท่าเท่าที่ผมฟังนักเรียนมาหลายๆคนเขาก็บอกว่า ไม่อยากเรียนแล้ว ไม่อยากฝึกขับรถแล้ว อยากเลิกอยากกลับบ้านแล้ว อยากกลับไปนอนที่อยากกลับไปนอนร้องไห้ที่บ้านแล้วนะครับ เจอคุณแฟนดุเจอเอ่อ คุณพ่อดุเจอคุณครูที่สอนมาดุตะคอกใส่ด่าใส่พูดจาหยาบคายใส่นะครับทำให้อยากกลับบ้านไม่อยากเรียนต่อแล้ว อยากกลับไปนอนร้องไห้แล้วทำไมต้องมาเจอแบบนี้เสียตังค์มาเรียนก็ยังต้องมาเจอคุณครูประเภทนี้ตะคอกใส่ดุใส่นะครับทำให้ ไม่กล้าขับรถไม่อยากขับรถแล้วท้อแล้วก็เลิกล้มไปจ่ายตังค์เรียนอ่าห้าวันวันละสองชั่วโมงใช่ไหม แล้ว เรียนได้แค่วันเดียววันหลังก็ไม่ไปแล้ว ยกเลิกไม่ไปท้อก็เสียตังค์ไปเปล่าๆนะครับอันนี้คือประสบการณ์ที่นักเรียน หลายคนมา พูดให้ผมฟังนะครับก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าถ้าใครเจอแบบนี้อย่าท้อนะครับเราต้องสู้นะเขาจะดุเขาจะด่าจะว่าอะไรเราก็ต้องทน ช่วงนี้เป็นช่วงแรกเป็นช่วงที่ยากที่สุดที่เราต้องฝ่าฟันไปให้ได้นะครับเป็นกำลังใจให้มือใหม่ครับสู้ๆครับถ้าเกิดว่าท้ออะไรยังไงก็ ลองไปหาคลิป เพิ่มเติมดูใน YouTube ต่างๆมากมายอ่าลองไปหาดูใน TikTok ก็ได้ลองไปหาดูลองเพิ่มความรู้ให้ตัวเองดูแล้วก็จะทำให้ตัวเองมีความมั่นใจอยากเรียนเพิ่มมากขึ้นนะครับเป็นกำลังใจให้มือใหม่ทุกคนนะครับสู้ๆครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราต้องฝ่าฟันไปด้วยกันครับผมอ่าทีนี้นะครับข้อที่สองคืออะไรครับ มาดูกันครับ ข้อที่สองครับผมมามาดูข้อที่สองกันนะครับ ข้อที่สองเนี่ยนะครับก็จะเกิดขึ้นกับนักเรียนหลายๆคนนั่นก็คือความกลัวนะครับ ความกลัวที่สะสมมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนอื่นมาพูดให้ฟังอ่าขับรถไปชนนู่นนี่นั่นเกิดอุบัติเหตุนะครับ ไปดูคลิปต่างๆตามโซเชียลนะครับ เกิดอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บสาหัสอะไรอย่างนี้นะครับ ญาตินะครับ ขับรถไปชนนู่นหรือว่าข้ามถนนโดนรถมาชน หรือขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วโดนรถคนอื่นมาชนทำให้ มีความจำฝังใจว่ามันน่ากลัวมันอันตราย ถ้าตัวเองไปขับรถแล้ว กลัวว่าจะเอารถไม่อยู่ กลัวว่ารถจะพุ่งนะครับเออดังนั้นก็เลยท้อละพอฝึกยิ่งประจวบกับข้อแรกที่เราเจอผู้สอนที่ไม่ดีผู้สอนที่เขาตะคอกหน่อย ก็ไปนะครับยิ่งกลัวยิ่งบวกยิ่งทวีคูณทำให้เรานะครับไม่อยากจะขับรถแล้วท้อแล้วนะครับ ข้อที่สองเนี่ย จริงๆมันมันไม่ได้เวอร์วังอลังการมากมายนะนะครับคลิปในโซเชียลต่างๆเขาก็ตีใส่ไข่บวกเพิ่มนู่นนี่นั่นนะครับข้อความที่เขาเขียนเพิ่มมันก็จะทำให้มันขายได้ทำให้มันดูน่ากลัวทำให้มันดูแบบตื่นเต้นนะครับคนจะได้ติดตามเออจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก อุบัติเหตุที่เกิดส่วนใหญ่เกิดจากความประมาทความเผลอเลอถ้านักเรียนตั้งใจฝึกซ้อมมีสติมีสมาธินะครับมันก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุหรือเกิดเราก็จะสามารถตั้งตัวทันทำให้เราปรับตัวได้ดึงรถกลับมาได้นะครับเออดังนั้นความกลัวมีทุกคนแต่เราต้องฝึกวิธีการฝึกนะครับให้เรา ขจัดความกลัวไปก็คือเราต้องทำความเข้าใจกับรถของเราให้ได้มากที่สุดนะครับว่ารถเราเนี่ย คันเร่งลึกไหมเบรกลึกไหมอ่ารถเนี่ยที่ส่งต่อๆกันมาจากคุณพ่อคุณคุณพี่เออคุณน้าที่ส่งมาให้ อ่าคุณพ่อไปซื้อต่อมาจากคุณน้าคุณอานะครับรถเขาเป็นยังไงเราก็ต้องมาฝึกมาจับความรู้สึกขับจากช้าๆก่อนเริ่มจากช้าๆก่อนค่อยๆชินไปค่อยๆเริ่มจากง่ายๆก่อนแล้วก็ไปยากไม่ต้องกังวลครับ จำไว้เลยว่าช่วงแรกมันจะเป็นช่วงที่ยากที่สุดถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้ช่วงที่สองวันสามวันแรกเนี่ยถ้าเราผ่านไปได้เฉลยเลยครับเออนะครับเป็นกำลังใจให้มือใหม่นะถ้ามีความกลัวก็ต้องขจัดความกลัวด้วยความกล้าฝึกจากง่ายๆก่อนนะครับจากเบสิกง่ายๆก่อนนะครับผมอ่ะทีนี้ข้อสามคืออะไรครับที่จะทำให้มือใหม่บั่นทอนไม่อยากขับรถต่อแล้วไปดูนะครับ ข้อที่สามครับข้อที่สามนี้ มือใหม่ ผมว่าเป็นกันทุกคนนะครับก็คือว่าถ้าคนขับเป็นเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาหรอกนะครับแต่ถ้าคนขับไม่เป็นเนี่ยมันจะเริ่มแล้วมันจะเริ่มว่าเอ๊ะ ฉันโง่เกินไปหรือเปล่านะฉันปึกเกินไปหรือเปล่านะ ฉันทำไมฉันยังขับไม่ได้ทั้งที่หลานฉัน น้องฉันพี่สาวฉันเออ เขาขับรถไม่กี่วันเขาก็ไปเขาก็เป็นไปได้แล้วแต่ทำไมเราฝึกมาเป็นอาทิตย์แล้วไปเรียนครูนู้นก็มาแล้วไปเรียนครูนั้นมาแล้วก็ยังไม่ได้สักทีหรือว่าเรายังขับรถไม่เก่งนะครับอย่าเพิ่งว่าตัวเองนะนะครับเนี่ยคนประเภทนี้จะชอบว่าตัวเอง ชอบว่าตัวเองมันฉันไม่เก่งฉันไม่มีความสามารถฉันเก่งสู้พี่สาวไม่ได้เก่งสู้น้องสาวไม่ได้นะครับ ก็จะว่าตัวเองนะครับจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวครับ คนทุกคนมีความสามารถไม่เท่ากันมีความสามารถในการเรียนรู้ไม่เท่ากันมีทักษะความสามารถในการควบคุมสิ่งของต่างๆไม่เท่ากันนะครับถ้าทุกคนเก่งเท่ากันรับรองทุกคนเป็นหมอหมดเลยเป็นวิศวกรหมดเลยเป็นนักบินหมดเลยมีเงินเดือนสูงๆหมดเลยนะดังนั้นคนเราความสามารถไม่เท่ากันเราต้องให้โอกาสตัวเองนะครับอย่าว่าตัวเองเออท้อได้น้อยใจได้ทำไมเรายังไม่เก่งนะนะครับไม่เป็นไรถ้าเรายังไม่เก่งเราก็ต้องศึกษาให้มากกว่าคนอื่นดูคลิปให้เยอะมากกว่าคนอื่น ดูวิธีการนั่งรถไปกับคุณพ่อสังเกตเอ๊ะคุณพ่อหมุนพวงมาลัยยังไงคุณพ่อเนี่ยตอนหมุนพวงมาลัยหน้าคุณพ่อมองที่ตรงไหน อ่าหน้าคุณพ่อเนี่ยมองที่พวงมาลัยหรือมองที่กระจกเออ สังเกตขนาดนั้นเลยสังเกตแม้กระทั่งว่าตอนที่พ่อเลี้ยวรถตอนที่พ่อยูเทิร์น เขาขับรถเร็วไหมรถมันช้าไหมเออสังเกตความรู้สึกว่ารถเนี่ย มันช้าไหมหรือว่ามันเร็วหรือว่าเขาชะลอเท้าเขาอยู่ที่เบรกหรือเท้าเขาอยู่ที่คันเร่งเหลือบตามองดูนิดนึงเราก็จะรู้มันสังเกตเยอะๆมันจะทำให้เรารู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ เราต้องทำให้เยอะมากกว่าเพื่อนนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่เก่งไม่คล่องก็ต้องทำให้มากกว่าคนอื่นเป็นสองเท่าสามเท่าเลยอย่าว่าตัวเองพลิกผันจากที่ว่าตัวเองกลับมาฝึกฝนให้มากขึ้นเลิกบ่นเลิกว่าตัวเองแล้วลงมือทำครับเออเป็นกำลังใจให้มือใหม่ทุกคนนะครับสู้ๆครับทำได้แน่นอนครับผม ต่อมาข้อที่สี่ครับผมนะครับข้อที่สี่คืออะไรครับพี่ตั้มครับข้อที่สี่ก็คือจิตตกครับผมจิตตกเลย นะไล่มาเลยตั้งแต่ข้อสองข้อสามใช่ไหมทำไม่ได้โอ้ยกุ้ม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 ทำไม่ได้กลับมาร้องไห้ซิกซิกซิกจิตตกแล้ว ทำไม่ได้แล้วฉันเนี่ยคงไม่เก่งเท่าคนอื่นแล้วนะครับ มันเป็นมันเป็นทุกคนครับไม่ว่าไม่ว่าจะเรื่องขับรถ เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะนะครับไม่ว่าคุณจะเรียนหมอคุณจะเรียนขับเครื่องบินคุณจะเรียนขับรถซิ่งนะครับเออคุณจะเรียนวิศวะมันจะมีช่วงที่จิตตกคือมันสู้ไม่ไหวแล้วเต็มที่แล้วนะนะครับเรามีความรู้สึกว่าเราเต็มที่แล้ว อือหือคลิปก็ดูแล้ว นะก็ยังไม่ได้สักทีจิตตกแล้วทำไม่ได้แล้วนะครับ อย่าเพิ่งครับใจเย็นถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวพอหยุด พักผ่อนก่อนสักวันหนึ่งวันหยุดดูคลิปหยุด ทำความเข้าใจกับรถพักผ่อนสมองให้สมองผ่อนคลายอย่าไปเก่งอย่าไปกดดันมันยิ่งไปกดดันมันมันมากมันก็จะยิ่ง รู้สึกว่าจิตตกมากนะครับ ดังนั้นเราควรปล่อยวางสักหนึ่งวันสองวันสามวัน แล้วกลับมาเริ่มใหม่เออให้แบบให้ให้สิ่งที่เรากดดันตัวเองเนี่ยผ่อนคลายลง เพราะถ้ายิ่งกดดันมากมันก็ยิ่งมาก เพราะว่ามันแล้วแต่คนนะ บางคนกดดันนี้แล้วได้เลย แต่บางคนเนี่ยยิ่งกดดันยิ่งยิ่งแตกเลย ยิ่งฟุ้งซ่านยิ่งจิตแตกยิ่งจิตตก ยิ่งทำไม่ได้เลย ดังนั้นถ้าใครรู้สึกว่ากดดันแล้วมันไม่ได้ ปล่อยวาง ละเลิกทิ้งไว้สักหนึ่งวันสองวัน แล้วค่อยกลับมาใหม่เออให้จิตใจมันเริ่มแบบอืมผ่อนคลายก่อนนะครับ เพราะบางคนเนี่ยจิตใจมันไม่เท่ากันนะครับ บางคนจิตตกก็คือไปเลยนะครับ ดังนั้นผ่อนคลายทิ้งละไม่ดูคลิปนะไม่ดูคลิป ไม่ดูเลยหนึ่งวันสองวัน เลิกไปดูอย่างอื่น ผ่อนคลายอย่าไปซีเรียสกับมันมากนะครับ ถ้ายิ่งไปเคร่งมาก มันก็จะยิ่งเละเลย มันจะเละเลย ตั้งใหม่เอาใหม่นะครับ เป็นกำลังใจให้มือใหม่นะครับ ต่อมาครับผมข้อที่ห้าครับคืออะไรครับ มาดูกันเลยครับ ข้อสุดท้ายละมีมันคืออะไรไปดูกันครับ กระบวนการสุดท้ายนะครับ ที่จะทำให้นักเรียนไม่อยากขับรถต่อแล้วไม่ไปต่อแล้วไล่มาตั้งแต่ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่นะครับข้อสุดท้ายก็คือข้อสุดท้ายแล้วคือถอดใจ ถอดใจไม่เอาแล้ว ยอมแล้วทำทุกอย่างแล้วก็ยังไม่ได้นะครับ ถอดใจแล้วนะครับ ไม่เอาแล้วเลิกคือก็จะไม่ขับต่อแล้ว ทิ้งเลยไม่ยอมไม่เอาแล้วเลิกแล้วนะครับ จริงๆอยากจะบอกเพื่อนว่า <coughs> บางคนยังไม่ยังไม่เจอครูที่ดีๆ ยังไม่เจอครูที่มีความสามารถ ยังไม่เจอครูที่มีเทคนิคดีๆ บางทีมันแบบเส้นผมบางภูเขาอะครับนิดเดียวจริงๆ ผมสอนนักเรียนหลายคนนะนะครับ บางคนนะครับไปเรียนมาห้าครูหกครู คนไหนเจ๋งๆว่าเรียนเจ๋งๆนะไปมาหมด อืม ไปมาหมดเลย แล้วทีนี้มาปุ๊บพอมาเจอครูตั้มก็ช่างจิตช่างใจว่าจะเอายังไงดีนะครูตั้มครูตั้มนี่มันจะเหมือนคนอื่นไหมนะครับ เอาคนสุดท้ายแล้ว ลองดูไม่ได้ก็เลิกแล้วนะครับ พอมาเรียนปุ๊บวันเดียวได้เลย บางคนนะ วันเดียวได้เลยนะครับ อย่างเคสเมื่อวานมีนักเรียนท่านหนึ่งนะครับ อยู่แถวศรีราชา ไปเรียนมาไม่ได้ คนนู้นก็ไม่ได้ คนนี้ก็ไม่ได้ ไปเรียนกับครูที่ที่ไปทำใบขับขี่เขามาสอนพิเศษนอกรอบ หมดตังไปเกือบหมื่น ไม่ได้อะไรเลย ขับรถวนอย่างเดียว ไม่บอกอะไรนั่งนิ่งๆ เล่นมือถือนะครับ แล้วก็ไม่บอกอะไร ให้นักเรียนขับวนไป เพราะว่าครูเขาก็คิดว่าเออ เดี๋ยวขับวนไปมันก็ได้นะครับ คนแต่ละคนไม่เท่ากัน ความสามารถไม่เท่ากัน การเรียนรู้ไม่เท่ากัน ถ้าคนเก่ง คนเก่งๆปุ๊บขับจับเที่ยวสองเที่ยวนี่ได้แล้ว รู้แล้ว แต่ถ้า สวบางท่านผู้หญิงบางคน ยังไม่คล่องเลยเลี้ยวยังไม่รู้เลยว่า ต้องหักพวงมาลัยยังไง เดินหน้าหักพวงมาลัยยังไงถอยหลังต้องดูยังไงหักพวงมาลัยยังไง ไปคนละทิศทางคนละทิศคนละทางพอผมมาบอกมาชี้แจงครูเนี่ยหนูหนูเครียดมากขับรถไม่ได้ออกถนนใหญ่ไม่ได้ ให้ไปเรียนก็ไม่รู้เรื่องให้เพื่อนมาสอนเพื่อนก็ตะคอกนะครับไม่ได้เลยไม่รู้เรื่องเลยนะครับพอมาเรียนกับผมปุ๊บตาสว่างเลยเส้นผมปุ๊บดึงออกจากภูเขาเลยพอรู้ว่าอ๋อ ทำไมทำไมเขาไม่สอนหนูแบบนี้ล่ะครูแป๊บเดียวเป็นเลยเป็นเลยจริงๆครับช่วงเช้านี้เป็นเลยผมยิ่งผมโอ้นี่ไงก็ทำได้นี่ไงทำไมชอบไปว่าตัวเองปึกชอบไปว่าตัวเองโง่ทำไมทำไมทำไมไปว่าตัวเองอย่างนั้นไม่ได้เราเราเก่งเรามีความสามารถนะบอกครูหนูรู้เลยเนี่ย เป็นที่ครูจริงๆถ้าครูหนูได้ครูเป็นคนแรกนะหนูขับได้ตั้งนานแล้วรถออกมาป้ายแดงจนจะได้ป้ายขาวแล้วยังขับไม่ได้เลยยังไม่กล้าออกไปเลยตอนนี้วันเดียวที่ผมไปปุ๊บ ผมบอกนักเรียนทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ดูอย่างนี้นะเนี่ยมันมีวิธีการอย่างนี้นะปุ๊บได้เลย ปุ๊บได้เลยช่วงบ่ายมาปุ๊บถอยเข้าซองครูหนูไม่กล้าหนูกลัวมากหนูกลัวว่าจะชนไปครูด หนูดูเพื่อนเขาทำชนครูด โอ้โหร้องไห้เลยกลัว ทำอะไรไม่ได้หนูก็ไม่อยากเป็นพอมาเรียนปุ๊บผมบอกดูแบบนี้ มันมีวิธีแบบนี้ซึ่ง ผมไม่ได้บอกในคลิป พอนักเรียนรู้ปุ๊บ ครั้งแรกก็ทำได้เลยอ่าผมกล้าการันตีเลยถ้านักเรียนขับรถได้คล่องๆปุ๊บมาถอยเข้าซองผมบอกดูตรงนี้นะแค่ตรงนี้จุดนี้จุดเดียวนะแต่ว่าผมไม่ได้บอกในคลิปนักเรียนทำได้เลยเออใครที่ถอยเข้าซองไม่คล่องใครที่ถอยเข้าซองแล้วเกิดอุบัติเหตุไปชนไปครูดมาไปถอยชนเพื่อนบ้านมาไปถอยชนรถ ห้องเพื่อนอ่าเพื่อนที่ห้องที่อยู่คนเดียวคอนโดเดียวกันมา มาเรียนมารู้ผมมีวิธีบอก ดูแป๊บเดียวดูวาดเดียวปุ๊บ จุดนี้ดูรู้เรื่องทำได้เลย มันง่ายจริงๆครับแค่แบบนั้นแต่เทคนิคผมผมไม่ได้บอกในคลิป คนที่ถูกอบรมมาเท่านั้นคนที่ถูกสอนมาให้เป็นครูสอนขับรถเท่านั้นถึงจะได้ ไม่ใช่ว่าขับรถเป็นแล้วก็มาสมัครเป็นครูสอนขับรถ นะครับพอขับรถเป็นปุ๊บเออขับรถคล่องแล้วก็ตีตัวเองมาเป็นครูสอนขับรถไปสมัครเป็นครูสอนขับรถแล้วก็มาสอนไม่ทำอะไรนั่งเล่นมือถือ มันไม่ได้ครับ คนที่อบรมมาเท่านั้นถึงจะรู้ว่าอ๋อมองจุดนี้นี่เองอ๋อมองจุดนี้นี่เองนะครับแต่ผมไม่ได้บอกในคลิปเพราะว่าถ้าผมบอกในคลิปผมก็ต้องโดนก๊อปปี้ซึ่งหลายคลิปมากที่ผมบอกในคลิปเทคนิคต่างๆผมบอกในคลิปโดนก๊อปปี้ไปหมดเอาไปเอาไปสอนเอาไปทำแล้วก็อ้างเครดิตตัวเองอ่าผมทำอย่างนี้ผมสอนอย่างนี้โดยที่ไม่บอกว่าเอามาจากผมนะครับผมก็รู้สึกเสียใจมากๆผมเจอในคลิปครูเนี่ยคนนี้เขาพูดเหมือนครูเลยเนี่ยเทคนิคเหมือนกันเลยบอกโอ้โหก็ไปทั้งดุ้นเลยนี่หว่า <laughs> นะครับดังนั้น ใครที่อยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลย ผมเต็มที่กับนักเรียนทุกคนนะครับผมส่วนคลิปนี้ประมาณนี้ไปแล้วครับ ใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมส่วนมือใหม่ยังท้อยังไปต่อไม่ได้ เป็นกำลังใจให้ครับ ดูคลิปเรื่อยๆทำตามเรื่อยๆ มีอะไรก็เข้ามาในกลุ่ม ผมมี Facebook กลุ่มอยู่นะครับ มี Facebook กลุ่มอยู่ ก็เข้ามาแล้วมาตั้งกระทู้สอบถามได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ส่วนคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ